คุณหมิงนี่เป็นเมืองที่แบบสะอาดเขาไปใช้มือไปเช็ดป้ายโฆษณามา เสร็จแล้วเขาโอ้โหไม่มีขี้ฝุ่นจริงๆ ทุกท่านนะคะ สมัยก่อนนะคะ ทิงทิงมาเรียนหนังสือที่คุนหมิงนะคะ นั่งรถประจำทางจากบ้านทิงทิงมาที่นี่ 30 กว่าชั่วโมง แต่ตอนนี้นะคะ นั่งรถไฟ 3 ชั่วโมงครึ่ง นะคะแล้วสมัยก่อนมานะคะ อยู่คุนหมิงนะคะ ไม่กล้าใส่เสื้อแบบสีขาวคอสีขาวไม่กล้าใส่ ใส่วันเดียวดังบีเลย <laughs> แต่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ใส่ได้เวลาเราใส่รองเท้าคุณจีนฤดูหนาวนี่ชอบใส่รองเท้าหนังแท้ใช่ไหม รองเท้ายังไม่มีขี้ฝุ่นค่ะ เพราะว่าเมืองนะคะเขาปรับปรุงแล้วเราก็ทำความสะอาดนะคะเป็นเมืองที่แบบน่าอยู่นะคะ แล้วก็เราก็ อย่างถนนที่เราวิ่งอยู่นี่นะคะเขาเรียกว่าถนนปักกิ่ง ไม่ว่าเมืองไหนเป็นเมืองเอกต้องมีถนนเส้นนี้ชื่อว่าถนนปักกิ่ง นะคะ นะคะถ้าสมมติว่าเราไปเที่ยวเฉิงตูใช่ไหมมันก็จะมีเส้นหนึ่งชื่อว่าถนนปักกิ่งเหมือนกันนะคะ ในเมืองจีนนะคะ ถ้าเป็นเมืองเอกนะคะ ก็จะเป็นเมืองที่ถือว่าเมืองที่เจริญสุดใหญ่สุดแล้วนะคะแต่ เปรียบเทียบกับเมืองจีน34มณฑลนี้ค่ะมณฑลนี้คือมณฑลที่ยากจน นะคะเพราะว่ามณฑลชายแดนไม่เจริญเท่าไหร่ นอกจาก ทั้ง รัฐบาลใส่ใจจะปรับปรุงตรงนี้จะทำให้เมืองนี้เจริญขึ้นมาใช่ไหมอันนั้นนะคะเขาจะดีขึ้นปี 1999 เมืองคุนหมิงนี้ได้จัดงานเอ็กซ์โป นะคะทำให้เมืองคุนหมิงเจริญก้าวหน้ามาต่ำกว่า 15 ปี ก่อนหน้านี้ยิ่งแย่เลย นะคะมีแต่เก่าแก่เก่าแก่นะคะยังป้ายอย่างนี้นะคะทุกท่านป้ายอย่างนี้นะคะ แปลว่าตึกนี้กำลังจะถูก ลึก ไม่มีคนอยู่แล้วนะ แปลว่ารัฐบาลจะใช้ที่ดินที่นี่ไปสร้างอย่างอื่น แล้วคนที่อยู่ที่นี่ซื้อบ้านที่นี่เขายังอยู่ไม่ถึง70 ปี เวลาเรา ซื้อคอนโดใช่ไหมมีเวลานะคะก็คือ70 ปีแปลว่ายังไม่ถึง70 ปีนี้ที่ดินที่นี่รัฐบาลจะเอาไปสร้างเป็นอย่างอื่นเรา ทำยังไงนะคะจะเป็นว่าเขาจะจ่ายเงินให้เราก้อนหนึ่ง เอาเงินตรงนี้เราไปซื้อบ้านที่อื่น เขาจะใช้ที่ดินที่นี่เราให้ย้ายบ้าน นะคะคราวนี้เขาก็จะจ่ายเป็นตารางเมตรเท่าไหร่ ชดเชยค่าชดเชยให้นะคะ จะให้ย้ายก็คือย้ายเลยไม่มีสิทธิ์ มีที่ดินตัวเองยิ่งเป็นอยู่ในตัวเมือง นะคะ ไม่เหมือนที่ เมืองไทยนะคะก็อยู่มาก็คือตกไปเลยนะของตัวเองตลอดชาติไปเลยใช่ไหมนะคะ แล้วเขาบอก คนจีนเกิดมาไม่มีอิสระ เพราะว่าไม่มีบ้านไม่มีที่ดินของตัวเอง การปกครองจาก รัฐบาล ของประเทศจีนนะคะ เป็นอย่างนี้หมดทุกคนอยู่จนชินแล้วค่ะ แต่ก็ยังมีคนจีนนะคะเยอะ นะคะขายบ้านอย่างเช่น บ้านเขาที่อยู่ที่ เซี่ยงไฮ้ใช่ไหม เพื่อนพ่อนะคะอยู่เซี่ยงไฮ้บ้านเขาก็โห10 กว่าตารางเมตรเขาได้ขายได้เท่าไหร่ขายได้ไม่ต่ำกว่า3 ล้านหยวน นะถ้าสมมติว่าเขาอยากจะขายบ้านที่นี่ ไปอยู่ที่เมืองไทย ตอนนี้ก็เมืองไทยก็ต้อนรับใช่ไหมให้อยู่คนจีนย้ายไปอยู่เยอะนะ เพราะอะไรนะคะเพราะว่าเมืองจีนอ่ะ ประชากรเยอะเขาอยู่กันเราเขารู้สึกมาเอออ่ะ เขาอยากไปหาประเทศที่คนน้อยๆอยู่สบายๆ ก็คือคนแถวเชียงใหม่นะคะคนจีนไปอยู่เยอะ นะคะใช่ไหมคนจีนไปอยู่เยอะเขาขายไปเสร็จแล้วเขาก็พาครอบครัวไปอยู่เลยนะคะไปทำมาหากินที่ต่างประเทศ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะคะเวียดนามก็เยอะเราก็เยอะคนจีนไปนะคะเราไปแล้วก็ไปทำการค้าขายที่ต่างประเทศ อีกหน่อยนะคะความขยันของคนจีนนี่คือเดี๋ยวเขาก็รวยอ่ะ <laughs> เขาทำได้เนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ แต่ว่าเขาแบบนี้นะคะแปลว่าตัดสัญชาติออกไปแล้วนะ กลับมาอีกไม่ต้อนรับแล้วนะ ประเทศจีนนะคะไม่ต้อนรับแล้วนะเพราะว่าตัดสัญชาติออกไปแล้วปัจจุบันนี้กฎหมายเมืองจีนนะคะที่ออกมาใหม่นะคะ ใคร รับราชการ นะถ้าเคยรับราชการลูกหรือหลานเขาไปทำงานที่ต่างประเทศคนนี้ต้องตกงาน แปลว่าอะไรคะ แปลว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้ว่า จะเอาความรักจากเมืองจีนไป ปล่อย เข้าใจนะ แล้ว โอเคเราไปเที่ยวก่อนนะคะไปเที่ยววัดหยวนทงก่อนนะคะถึงแล้วนะคะ ได้แล้วค่ะท่านใดที่ยังหลับอยู่ตื่นได้แล้วค่ะ
ไปวัดหลวงทองนะคะที่นี่นะคะคงจะจบไปไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อีกหนึ่งภาพมาให้ชมนะคะ